สวัสดีครับ ช่างหนุ่มรีวิวรถมอเตอร์ไซค์นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ
PCX หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับคันนี้ลูกค้ามาล้างชุดข้างนะครับ ชุดห้องสายพานนะครับ นี่ก็วิ่งไปประมาณ เก้าพัน โลแล้วนะครับ ก็จะมาสอนนะครับว่าวิธี ล้างชุดข้างล้างยังไงนะครับของ PCX อ่าของ PCX นะครับหนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ก็เหมือนกันทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถออโต้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสกูปปี้คลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้า PCX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า PCX หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เอ ดี วี นะครับ วิธีล้างนะครับคล้ายๆกันหมดนะครับ ก็อาจจะต่างกันในเรื่องของน็อตนะครับ แต่ละจุดนะครับว่า ตรงอ่าน็อตหน้านะครับ ที่มีตัวสตาร์ทเท้านะครับน็อตตัวหน้าตัวหลังครับ ก็จะต่างกันเล็กน้อยนะครับ นี่ก็ผมก็จะมาสอนนะครับอ่าถ้าเป็นเครื่องชมนี้นะครับ ที่เหมือนกันนะครับ วิธีถอดแล้วก็ประกอบนะครับ ก็จะมีนะครับดีดร้อยยี่สิบห้านะครับ J O N O นะครับ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ คลิกหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ เอ ดี วี หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ก็จะใช้ฝาครอบห้องสายพานนะครับ แบบนี้นะครับเหมือนกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็จะเอาน็อตนะครับ รอบๆออกครับ อ่า ถ้าเกิดเอาน็อตนี้ออกนะครับ ตรงนี้จะเป็นน็อตหกเหลี่ยมนะครับ ก็จะมีน็อตเบอร์แปดสั้นนะครับ ตามตัวนะครับ เอาออกแบบนี้เสร็จนะครับ ทีนี้ก็จะมีสายไฟนะครับ ที่วิ่งมาจากอ่าเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็มาล็อกกับ ฝาครอบนะครับ ก็แกะออกนะครับ ใช้มือดันออกนะครับ จะเป็นกิ๊บล็อกนะครับ
ถ้ามันไม่ออกทำไง
อ่า แล้วก็ติดหนีบไว้นะครับ ตรงปลายนะครับ ก็แกะออกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ไล่ยิงน็อตนะครับ รอบๆออกให้หมดนะครับ แล้วก็ตัวข้างในนะครับ ผมก็จะใช้ปัญแจเบอร์แปดนะครับไขออกนะครับ แบบนี้นะครับ ไขออกเสร็จปุ๊บเอามือหมุนออกได้นะครับ ถ้าเกิดน็อตมันคลายแล้วนะครับ เฉพาะตัวข้างในนะครับ ต้องใช้ปัญแจนะครับ อ่า นี่ก็จะใช้โอซูกะนะครับหัวสั้นนะครับ ใช้ป๊อกไฟฟ้าไร้สายนะครับ ยิงออกนะครับ ถ้าเกิดใครหานะครับ ก็สามารถโหลดได้ลิงก์ข้างล่างได้นะครับ ค่อนข้างจะใช้ดีนะครับ ตัวนี้ ไม่ว่าจะยิงเข้ายิงออกนะครับ เดี๋ยวจะมาลองยิงน็อตท้องสายพานให้ดูนะครับ ว่าจะเอาออกไหมนะครับ จะเอาอยู่ไหมนะครับ ป๊อกตัวนี้นะครับ ค่อนข้างจะแรงนะครับ อ่าเอาออกเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีบูทนะครับ แข้งนะครับสองตัวนะครับ ก็แนะนำให้เก็บไว้นะครับ บางทีล้างนะครับ แล้วเอาลมเป่านะครับ เดี๋ยวมันจะหายนะครับ น็อตนะครับก็จะใส่ไว้ในกล่องนี้นะครับ ทีนี้ก็จะมาลองใช้นะครับบล็อกไฟฟ้าไร้สายนะครับ ของโอซูกานะครับ ตัวนี้หกร้อยกว่านิวตันนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ก็ดูได้นะครับ ลิงก์ข้างล่างนะครับ เห็นไหม เอาอยู่นะครับ ถ้าเป็นน็อตล้อนะครับ ล้อหลังล้อหน้านะครับ ก็ยิงออกนะครับ ถ้าเกิด ถ้าเกิดนะครับ ไม่มีสนิมขึ้นหรือว่าล้อไม่ไม่ได้ถอดนานนะครับ ยิงออกนะครับ ก็จะมีแหวนนะครับ ตัวหน้าก็จะมีแหวนตัวใหญ่นะครับค่อนข้างจะหนานิดนึงนะครับ พอดีร้อนนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วก็ถอดกระโหลกคาร์ดออกมานะครับ อ่า ก็จะเป็นปุ่นแบบนี้นะครับ ที่ทำให้ อ่า เวลาเราออกตัวช่องแรกนะครับทำให้เครื่องมันสั่นนะครับ ตึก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 นะครับ แต่ถ้าเราปิดไว้ทีเดียวนะครับ ก็ไม่มีอาการสั่นนะครับ ก็ขี่ได้พอดีนะครับ เฉพาะช่องแรกนะครับ ออกตัวช่องแรกนะครับ ต่อมาก็จะเอาชามหน้าออกนะครับ อันนี้ค่อนข้างจะร้อนนิดนึงนะครับ ลูกค้าเพิ่งขี่มานะครับ อ่าฝุ่นก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับดูนะครับฝุ่นนะครับ อันนี้เราจะแกะมาล้างให้ใหม่หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคานสามก้อนนะครับก็แยกออกมาล้างให้นะครับถ้าล้างชุดห้องสายพานนะครับ บางที่นะครับอ่าผ้าคาดอย่างนี้นะครับบางทีฝุ่นนะครับไปก่อนนะครับจังหวะที่เราตัวช่วงแรกนะมันก็จะจับนะครับ ในส่วน ของกระโหลกคลัตช์นะครับ ถ้าเราค่อยๆเปิดคันเร่งนะครับมันก็จะสั่นตึกๆๆเงี้ยจังหวะที่มันจับนะครับมันก็จะจับไม่ค่อยเต็มหน้านะวันนี้มีฝุ่นอะไรไปก่อนนะครับแต่ถ้าเราล้างทำความสะอาดไปนะครับก็หายไปนะครับชั่วคราวนะครับแต่ก็ไม่ได้หายขาดนะครับอาการสั่นนะครับ ก็ประมาณ ห้าพัน หกพัน โลนะครับบางทีก็เริ่มสั่นแล้วนะครับถ้าฝุ่นเริ่มกลับมาก่อนนะครับมาอยู่ในห้องสายพานนะครับ ถ้าล้างทำความสะอาดก็หายไปนะครับชั่วคราวนะครับ แต่ไม่ได้หายขาดนะครับ ที่นี่นะครับก็จะทำการล้างครับแล้วก็แกะชุดผ้าคาดออกมานะครับแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้ใหม่นะครับ
มันหามันนำอย่างวันคุ้ม ไอ้ตัวที่ต้องมีคนโค้งเลยไปไปไปล่างเมื่อมันหัดออกขนาดออกมา แบบไปตั้งน้ำก่อนเนาะ
ก็จะล้างให้นะครับฝาครอบเลยนะครับในส่วนฝาครอบก็จะล้างให้นะครับ อันนี้ก็จะใช้น้ำมันปิ่นสินล้างให้นะครับ
ถ้าเราไม่ไปซื้อ
ทีนี้ก็จะแยกนะครับชุดคลัตช์นะครับ คลัตช์สามก้อนนะครับ ก็แนะนำให้เอามือกดไว้ด้วยนะครับบางที
มันไม่ขึ้น
ถ้าเรายิงออกนี่นะครับสปริงมันจะเด้งขึ้นนะครับก็เอามือกดแล้วก็ปืนยิงออกครับ
มันไม่ขึ้น
ค่อยๆปล่อยนะครับถ้าเกิดเราปล่อยทีเนี่ยปุ๊บนะครับก็มีโอกาสเด้งเข้าหน้าเนี่ยนะครับ ทีนี้ก็แยกออกมานะครับข้างบนนะครับก็จะมีพลาสติกนะครับรองสปริงนะครับตัวล่างจะเป็นเหล็กนะครับตัวบนจะเป็นพลาสติกนะครับ ทีนี้ก็แกะแยกนะครับกิ๊บออกนะครับใช้ไขควงแปนนะครับอ่าแหย่เข้าไปตรงช่องว่างนะครับแล้วก็งัดออกมานะครับ แล้วก็เก็บไว้นะครับ ตัวนี้ให้แนะนำเอามือปางไว้นิดนึงนะครับบางทีงัดออกปุ๊บกระเด็นหายนะครับ อืมงัดแล้วก็ เก็บไว้ให้ดีนะครับ ต่อมาก็ งัดแผ่นเหล็กขึ้นมานะครับแผ่นเหล็กนะครับ ตอกแตกตอกแตกนะครับ ทีนี้ก็จะเอาสปริงคลัตช์ออกนะครับก็ใช้ไขควงแป้นเหมือนเดิมนะครับงัดมันขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เก็บสปริงออกนะครับ ต่อมานะครับก็จะเอาลูกยางคลัตช์ออกนะครับ ก็จะมีอยู่สามตัวนะครับลูกยางคลัตช์เก็บไว้ให้ดีนะครับ ตัวนี้อย่าให้ล้นน้ำมันเปลี่ยนสีนะครับเดี๋ยวมันจะป่วยเอาแล้วเดี๋ยวมันจะเสียนะครับทุกอย่างนะครับ อ่าทีนี้ก็ยกผ้าคาดขึ้นมาได้เลยนะครับ หมุนซ้ายหมุนขวานะครับ โอเค ทีนี้ก็จะทำการไปล้างน้ำ เปล่านะครับน้ำแฟบน้ำแฟบนะครับ เราดูนะครับตอนดำๆแบบนี้นะครับ จะไปล้างในส่วนตรงนี้นะครับล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยแกะมาใส่จระบีให้นะครับ อ่าในส่วนนี้ก็จะเอาไปล้างก่อนนะครับ ก็จะใช้อ่าแฟบนะครับล้างไปก่อนนะครับหนึ่งรอบนะครับก็เหมือนล้างจานนะครับ ลูบลูบคำๆนะครับ แล้วก็ราดด้วยน้ำเปล่านะครับ เข้ากันแล้วนะ ป้อมอยู่นะได้อยู่ยัง นะครับก็จะเอาสกอตไฟนะครับ ขัดผ้าคาดให้นะครับ ที่มันเลื่อนๆนะครับที่มันดำๆนะครับขัดออกครับ ไม่แนะนำให้เอากระดาษทรายนะครับหรือว่าที่เป็นฟอยล์ขัดหม้อมาขัดนะครับบางทีผ้าคาดมันจะเสียหายนะครับข้างๆจะเยอะนะครับแนะนำให้ ใช้นะครับสกอตไฟนะครับสีเขียวๆนะครับที่ล้างหม้อล้างจานนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะเห็นไหม ถ้าเกิดเราใช้ฟอยล์ขัดหม้อนะครับหรือเป็นกระดาษทรายเบอร์ละเอียดนะครับไม่แนะนำนะครับ ผ้าคาดมันจะหมดเร็วนะครับแล้วก็ เสียหายนะครับ ก็จะใช้นะครับฟอยล์นะอ่า สกอตไบรท์นะครับลูบไปลูบมานะครับ ขาดไปขาดมานะครับ แค่นั้นนะครับ ต่อมานะครับที่นี่ก็ล้างน้ำเปล่านะครับถ้าเราล้างน้ำเปล่าสปูแบบนี้นะครับจะสะอาดกว่านะครับ
หมดเลยเหรอ
อืมดูชิ้นงานนะครับเห็นไหมงานอย่างเน้นนะครับ เน้นก่อนโรงงานอีกนะครับสะอาดก่อนโรงงานนะครับ อ่าในส่วนนะครับชุดสไลด์นะครับแนะนำให้เอาธงนะครับยัดเข้าไปนะครับป้องกันน้ำเข้าไปล้นลูกปืนตัวในนะครับ แล้วก็ค่อยล้างนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวรอลมไปเป่านะครับก็เสร็จที่เรียบร้อยนะครับล้างชุดข้างครับ โอเคอันนี้ก็ล้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ก็ล้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่าต่อมาก็จะมาประกอบนะครับอันดับแรกนะครับมันก็จะมาใส่จระบีนะครับตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็หมุนขึ้นนะครับจับตรงนี้ให้อยู่นะครับแล้วก็หมุนขึ้นหมุนลงนะครับ
นี่สปอนเซอร์เข้าแล้วนะครับวันนี้
สปอนเซอร์ซื้อตังเองนะเสียตังเองนะครับ ก็มุมหมุนขึ้นนะครับอ่าหมุนขึ้นหมุนลงอย่างนี้นะครับ อ่าในตัวซีลกับโอลิงนะครับไม่แนะนำให้เอาไปล้นน้ำมันเบนซินนะครับเดี๋ยวมันจะเสียหายนะครับถ้าเกิดเราแกะมาแบบนี้นะครับเราไม่ได้เปลี่ยนซีลกับโอลิงนะครับแนะนำให้เติมจระบีเข้าไปอย่างเดียวนะครับ ถ้าเกิดเราแกะซีลแกะแล้วยุบขึ้นมาหมดนะครับทีนี้เวลาเราประกอบเข้าไปนะครับโอกาสมันจะรั่วจะซึมนะครับค่อนข้างจะเยอะนะครับในส่วนซีลกับโอลิงนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ไปยุ่งอะไรนี้แบบนี้นะครับก็โอกาสรั่วนะครับน้อยนะครับ ก็เติมเข้าไป นิดเดียวนะครับ อ่าในส่วนตรงนี้นะครับลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนนะครับก็แค่ ลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนนะครับก็แกะมาล้างทำความสะอาดอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวแค่พาเช็ดอีกทีนึงนะครับ ทีนี้ก็ประกอบเข้าไปที่เดิมนะครับหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ แล้วก็กดลงให้สุดนะครับ โอเคแค่นี้นะครับ ทีนี้ในส่วนนะครับตัวจับคลัตช์นะครับตัวนี้นะครับที่เป็นคานะครับสามคานะครับ อันนี้ผมก็จะมา ปั่นนะครับเอาขี้เกลือนะครับหรือว่าขี้ไคลนะครับที่มันอยู่ตามเสาออกนะครับเพื่อให้คลัตช์เราจะลื่นๆนะครับ ก็จะใช้เครื่องนะครับ ปั่นนะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีเครื่องตัวนี้นะครับแนะนำให้เอากระดาษทรายก็ได้นะครับเบอร์ละเอียดนะครับลูบๆนะครับ อ่าเพื่อให้ขี้เกลือหรือว่าขี้อะไรที่มันอยู่ตามเสาออกให้หมดนะครับ ทีนี้ก็จะมาไล่ประกอบนะครับแนะนำให้เอาจระปีนะครับรูปนิดเดียวนะครับไม่ต้องเยอะนะครับแค่นิดนิดเดียวเองนะครับอ่าเพื่อให้มันลื่นๆนะครับ นี่ก็จะใช้จระปีทนความร้อนนะครับอ่าท็อปวันนะครับถ้าเกิดใครหานะครับเดี๋ยวจะลงลิงก์ให้ไว้ให้นะครับถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ว่าข้าจะใช้มาเยอะแล้วนะครับหลายกระปุกแล้วนะครับข้า ข้าจะใช้ดีนะครับตัวนี้นะครับสีน้ำเงินนะครับ ต่อมาก็ใส่ลูกยางนะครับลูกยางก็จะมีบนกับล่างนะครับถ้าสังเกตดีๆนะครับจะมีหนังเสือนะครับอีกด้านหนึ่งจะไม่มีนะครับเอาที่มีตัวเลขหรือว่าหนังเสือนะครับขึ้นข้างบนนะครับแล้วก็กดลงไปนะครับ ทีนี้ก็เอาผ้าคาดนะครับใส่เข้าไปนะครับ อืมก็จะเลื่อนๆอย่างนี้นะครับ ใส่ลงสุดแล้วนะครับที่นี่ไปประกบเข้าไปหานะครับลูกยางครับ ต่อมาก็ใส่สปริงนะครับเอาฝั่งสั้นนะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับฝั่งยาวอยู่ข้างหน้านะครับ ก็จะใช้กิ๊บนะครับหนีบเข้าไปหานะครับ ถ้าเราใส่เสร็จนะครับตรวจเช็คดูอีกทีนะครับว่าสปริงเราลงสุดไหมนะครับถ้าเกิดลงสุดแบบนี้นะครับทำขั้นตอนต่อไปนะครับ เอาแผ่นเหล็กนะครับใส่เข้าไปนะครับจะมีฝั่งเรียบกับฝั่งโน้นนะครับเอาฝั่ง เรียบอยู่ข้างบนนะครับฝั่งโน้นอยู่ข้างล่างครับอ่าแบบนี้นะครับ ง่ายๆก็จะมีฝั่งคมนะครับอีกด้านหนึ่งจะไม่คมนะครับเอาฝั่งที่คมๆฝั่งนี้นะครับขึ้นข้างบน ทีนี้ก็ใช้ตัวตีนะครับตีลงไปนะครับ เพื่อให้เห็นช่องว่างครับตรงนี้นะครับถ้าเกิดเห็นช่องว่างตรงนี้ปุ๊บนะครับใส่กิ๊บล็อกเข้าไปนะครับกิ๊บล็อกก็เหมือนกันนะครับก็จะมีฝั่งเรียบกับฝั่งนนนะครับเอาฝั่งนนอยู่ข้างล่างนะครับ ตรงนี้ฝั่งนนอยู่ข้างล่างนะครับฝั่งเรียบอยู่ข้างบนนะครับตัวกิ๊บล็อกนะครับ ตีเพื่อให้เห็นช่องกริปล็อกนะครับถ้าเกิดเราไม่ตี ก็จะไม่เห็นช่องตรงนี้นะครับบางทีก็จะใส่ยากนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดไม่เห็นช่องนะครับ อ่านี่ก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อมาก็มาประกบนะครับ เอาชุดสไลด์มาแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวพลาสติกครอบนะครับจะอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็เอาผ้าคาดนะครับสวมลงไปนะครับอันนี้ก็จะทำคนเดียวนะครับ จะไม่เน้นทำซองนะครับถ้าเป็นช่างที่นี่นะครับแล้วก็จะไม่ใช้ตีนด้วยนะครับจะไม่ใช้ชัก จะไม่ใช้เท้านะครับบางคนจะใช้เอาเท้าเหยียบไว้นะครับที่นี่จะไม่ใช้นะครับ เอามือจับไว้แบบนี้นะครับข้างนึงข้างนึงนะครับ ถ้าเกิดมั่นใจปุ๊บนะครับก็ใส่น็อตตัวพิเศษครับน็อตตัวใหญ่ครับเข้าไปเลยนะครับ ถ้าเกิดไม่แน่ใจอย่าเพิ่งหมุนเข้าไปให้สุดนะครับบางทีจะปิด เกลียวมันจะเสียนะครับจะปิดเกลียวนะครับ ก็ค่อยๆหมุนเข้าไปนะครับตึกๆนะครับ โอเคทีนี้ก็หมุนเข้าไปให้สุดแล้วก็ใช้ปัญเจปอนนะครับ นี่ก็จะเป็นเครื่องมือพิเศษนะครับที่ทำขึ้นมาเองนะครับเพื่อให้ล็อกตัวนี้ไว้นะครับแล้วก็ใช้ปอนนะครับ น็อตตัวนี้นะครับตัวใหญ่ตัวนี้นะครับจะปอนอยู่ห้าสิบสี่นิวตันเมตรนะครับ ถ้าเป็นรถออโต้นะครับทุกรุ่นนะครับของ Honda นะครับห้าสิบสี่นิวตันเมตรนะครับเฉพาะน็อตตัวนี้นะครับ ทีนี้ก็จะมาเล็งเมตรนะครับเมตรนะครับก็จะมีด้านหนึ่งครับมีพลาสติกนะครับปิดไว้นะครับอีกด้านหนึ่งจะไม่มีนะครับ ส่วนที่มีพลาสติกปิดนะครับเอาไว้รับแรงกระแทกนะครับเฉพาะเราออกตัวช่วงแรกนะชามันจะหมุนไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับ อ่าเวลาวิธีเล็งเมตรนะครับเอาฝั่งที่มีพลาสติกนะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับอ่าแล้วก็ไล่ไปเลยนะครับทุกเมตรทุกเมตรนะครับ ถ้าเกิดเราใส่กลับด้านนะครับถ้าเราออกตัวช่วงแรกนะครับก็อาจจะมีเสียงเล็กน้อยนะครับเสียงกระแทกนะครับ ต่อมาก็ใส่แผ่นสไลด์นะครับ ใส่เข้าไปที่โตนะครับดังเต่านะครับตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บก็ประกบเข้าไปนะครับตัวชามนะครับ อ่าแล้วก็มือจับไว้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปที่รถนะครับ แล้วก็ใส่สายพานนะครับเอาลังเซอร์นะครับผ่านมาหาตัวแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ เบิร์ดนะครับ แล้วก็บูทนะครับ แล้วก็ใส่น็อตเข้าไปนะครับ ต่อมานะครับเอาชุดสไลด์นะครับ เอาสายพานนะครับใส่เข้าไประหว่างชุดสไลด์นะครับแล้วก็ หมุนตัวนี้นะครับ ดันนะครับดันเข้ามาหาตัวนะครับเพื่อให้สายพานนะครับเข้าไปอยู่ข้างในนะครับแล้วก็ ใส่เข้าไปนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่กระโหลกคาร์ดเข้าไปนะครับ ก็จะมีแหวนหนึ่งตัวนะครับแล้วก็น็อตนะครับ ทีนี้ก็จะมาใช้ปัญเจปอนนะครับ ตัวหน้าจะป้อนอยู่ห้าสิบเก้านิวตันเมตรนะครับ ก็จะใช้เครื่องมือครับตัวจับคลัตช์นะครับ ถ้าเกิดใครหานะครับตัวจับเครื่องมือนะครับเดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ให้นะครับ แต่ก็พอนะครับ น็อตตัวหลังนะครับจะป้อนอยู่สี่สิบเก้านิวตันเมตรนะครับตัวหน้าห้าสิบเก้าตัวหลังสี่สิบเก้านะครับ โอเค ทีนี้ก็จะมาปิดฝานะครับก็จะมีวุฒแข้งอยู่สองตัวนะครับใส่เข้าไปนะครับใส่เสร็จแล้วก็ปิดฝาได้เลยนะครับ น็อตนะครับก็จะมียาวสั้นนะครับไม่เท่ากันนะครับระยะนะครับที่ออกมานะครับจะประมาณนี้นะครับทุกตัวเลยนะครับถ้าเกิดเราใส่ถูกรูนะครับ แล้วก็ถูกน็อตมันนะครับ ก็ได้ใส่น็อตให้ครบก่อนนะครับ ตัวหน้านะครับก็จะใช้แค่ไขแค่ตึงมือนะครับ อันนี้ถ้าเกิดขยับป้อนนะครับก็จะป้อนอยู่สิบนิวตันเมตรนะครับอันนี้ผมก็จะใช้ปืนไฟฟ้านะครับ ของอุซุกะครับยิงตักแตกนะครับ นี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับล้างชุดห้องสายพานนะครับล้างชุดข้างนั่นเองนะครับ ของ PCX 160 นะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ สวัสดีครับ